ชุด อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ เน้นรอบต้นใส่เทรลเลอร์นะครับ ใช้เป็นโบ เอช เอ็กซ์ สามสิบห้า ตัวนี้นะฮะ ก็ในค่ำคืนดึกอีกแล้วครับวันนี้เพิ่งจัดชุดเสร็จครับ อันนี้เป็นชุดของ อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ชุดเต็มเลยนะ มีอุปกรณ์หกอย่างนะครับ มีเทอร์โบ นะครับ มีเทอร์โบ มีเขาควาย ชุดใส่น้ำมัน มีท่อปูมีเกจแยก แล้วก็มีอินเตอร์นะครับ อินเตอร์ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ นะครับ เดี๋ยว อ่า อันนี้เป็น อี เอช เจ็ดร้อย นะครับ อี เอช เจ็ดร้อย อันนี้ลูกค้าเป็นเทรลเลอร์ นะครับ ขอรอบต้นจัดๆก็เลยจัดเทอร์โบเป็นตัวนี้ครับ เป็น เอช เอ็กซ์ สามสิบห้า อันนี้ เอช เอ็กซ์ สามสิบห้า ใบหน้าเล็กนะครับ อันนี้รอบรอบไวอยู่ เก่านอกครับ สภาพสวยๆเลย โครงหลังใช้เป็นเบอร์ห้าสิบครับ เน้นเน้นตัวรอบ เอาไวๆนะครับ มีชุดใส่น้ำมันเป็นสายถักนะครับ อันนี้เข้ากับตัว น้ำมันไหลเข้าของ เอช เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ อันนี้เป็นไหลกลับนะครับ ใช้กระสายขนาด สิบเก้า มิล อันนี้สายใหญ่เลยนะ นะครับ แล้วก็มีพวกปลาเกนต่างๆนะครับ ปลาเกน wastegate นะครับปลาเกนฐานเขาควายนะครับ แล้วก็ปลาเกนพวกถ้อยเสียพวกนี้นะครับน็อตหลักอะไรมีไปให้ครบ แล้วก็มีตัวนี้ปลาเกนน้ำมันมีไปให้ นะครับ เขาควายตัวนี้ก็เป็น อี เอช เจ็ดร้อย เลยนะครับ เขาควายเป็นเขาหล่อ นะครับ แล้วก็มีตัวน็อตหลักอยู่นี้ นะฮะปลาเกนอยู่นี่นะครับ ใช้กับตัวนี้ แต่ อันนี้เป็นเกจแยก เกจมีตัวสายลมแถมไม่ให้นะครับ เกจแยกตัวนี้ใช้เป็น สิบห้า ปอนด์นะครับ ทีนี้ตัวเกจแยกเวลาเราติดตั้งเราก็ต้องเจาะนะครับ แต่ว่าตอนติดตั้งเดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีนึงว่าตัว body มันจะอยู่ประมาณไหนนะครับ ตัว wastegate แยกอาจจะวางนอนหรือวางตั้งก็ได้ นะครับ ทีนี้ต้องไปดูว่าจะเจาะฝั่งไหนซ้ายขวาหน้าหลังเอียงซ้ายเอียงยังไง เพราะต้องไปดูว่าตัวหน้างานจริงมันจะหลบท่าไหนได้นะครับ อันนี้เป็นทอปู้นะครับ ทอปู้ให้ตัว อ่าตัวนี้เป็นสองนิ้วนะครับ อันนี้เป็นอินเตอร์สิบแปดนะครับ กว้างสิบแปดหนาสามนะครับ ตัวนี้ก็น่าใช้ อ่าชุดนี้ก็อยู่ไม่แพงครับ อยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท สนใจก็สอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ หรือว่าทักมาที่ตัว Facebook ก็ได้ครับ Facebook ไพศาล จันทร์เจริญเลยนะครับ ปรึกษาได้ครับว่าเราจะเอาเป็นชุดแบบชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ เทอร์โบรุ่นไหน นะ มีหมดนะครับ จะจัดงบน้อยงบมากได้หมดเลยนะครับ อ่า สวยๆอ่ะ โอเค สอบถามได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ